Z T V.
ช่วงนี้ Z Special พร้อมมาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกันแล้ว ตามไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยมุ่งมั่นเดินหน้าสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อเนื่องสู่ปีที่ สิบ พร้อมส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดครบวงจรแก่โรงเรียนแห่งที่ สี่สิบสาม โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตวางแผนแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดติดตั้งอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาลพร้อมสร้างระบบกรองน้ำดื่มสะอาดแบบครบวงจรตามมาตรฐานสากลและปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้ถูกสุขลักษณะ การส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตในครั้งนี้จะช่วยให้โรงเรียนมีน้ำสะอาดไว้ใช้อย่างยั่งยืนพร้อมสร้างรอยยิ้มที่สดใสและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากน้ำสะอาดที่ผลิตได้ภายในโรงเรียนด้วยความร่วมมือของทุกคน
えっとですね、えーこの学校。
โรงเรียนแห่งนี้นะคะมีปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงค่ะแล้วก็ต้องแบ่งปริมาณน้ำบางส่วนนะคะให้กับชุมชนที่ใกล้เคียงนะคะกว่า สามร้อยเจ็ด หลังคาเรือนค่ะซึ่งส่งผลกระทบด้านลบนะคะให้กับชุมชนนะคะตอนนี้ค่ะ isuzu ก็เลยร่วมกับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่เราเลือกโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตเป็นโครงการที่ สี่สิบสาม ของเราในโครงการ isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตได้รับรางวัลเกียรติยศจากในประเทศและระดับนานาชาติตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจวิถีอีซูซุนั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนาและมุ่งมั่นตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ว่าจะดำเนินโครงการนี้จนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไปค่ะ